สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้แม่แพรนะคะก็มี item ตัวหนึ่งมาแนะนำนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะหน้าอกหน้าใจไม่มั่นใจเลยค่ะ เพราะว่าหลังคลอดเนี่ยจะมีปัญหาเลยก็คือนะคะหน้าอกไม่กระชับ หน้าอกไม่แต่งตึงหรือเรียกง่ายๆเลยว่าหน้าอกเนี่ยหย่อนคล้อยนั่นเองนะคะ นี่เลยวันนี้แพรไปเจอเนี่ยค่ะต้องบอกเลยว่าเป็น item ตัวหนึ่งนะคะที่คือมันดีมากและที่สำคัญเลยมันหอมมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะเป็นโลชั่นนะคะที่ยามิลครีมนะคะ เป็นโลชั่นที่ใช้สำหรับนี่ค่ะทาหน้าอกนะคะให้ตึงกระชับแต่งตึงนะคะเหมือน สิบแปด อีกครั้งนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่แพรจะมาทาให้ดูกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ทาไปบนหน้าอกนะคะแล้วก็นวดให้ทั่วเลยค่ะ แค่นี้นะคะ หน้าอกของเราเนี่ยค่ะก็จะใหญ่ขึ้นกระชับขึ้นนะคะและที่สำคัญเลยแต่งตึงนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินทำศัลยกรรมแบบว่าให้เจ็บตัวฟรีแล้วก็เสียเงินนะคะ นี่เลยตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดท่านไหนที่อยากมีหน้าอกหน้าใจนะคะ ที่บอกว่าบึ้มๆเนี่ยค่ะไม่เป็นไข่ดาวนะคะ แนะนำนะคะที่ยามิลครีมตัวนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดหรือว่าสาวๆที่บอกว่าหน้าอกแบบว่าไข่ดาวแบนราบมากๆเลยนะคะ ต้องลองเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่แพรจะให้ดู และนี่เลยนะคะเป็นโปรโมชั่นสำหรับตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเซตฟื้นฟูนะคะช่วยให้หน้าอกเนี่ยตึงกระชับ แล้วก็ดูใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ เพียงแค่คุณซื้อโลชั่นวันนี้หนึ่งหลอดนะคะแถมไปเลยค่ะ แถมสองไปเลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะสบู่ทำความสะอาดนี้หรือว่าทำความสะอาดน้องสาวของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยที่จะช่วยให้หน้าอกหน้าใจของเราเนี่ยฟิตกระชับแล้วก็ดูบึ้มๆขึ้นนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ เท่ากับว่าเราซื้อหนึ่งตัวนะคะ เราก็จะได้แถมไปเลยอีกสองตัวนะคะ ในราคาเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะคือแบบ อะไรแม่คุ้มมากนะคะ ราคานี้คือคุ้มมากๆจริงๆนะคะสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่มีปัญหานะคะหน้าอกหน้าใจเนี่ยคือแบบไม่มั่นใจเลยค่ะ แนะนำเซตนี้เลยนะคะช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่แพรก็ต้องขอตัวไปนะคะ นี่เลยนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ นี่เลยตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทานนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ล้างน้องสาวของเราเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับการทาบำรุงนั่นเองค่ะสำหรับแม่ๆคนไหนหรือว่าสาวๆคนไหนที่มีปัญหาที่แพรกล่าวมานะคะ แนะนำให้ไปลองเลยค่ะ ใช้ดีบอกต่อจ้า